อ่ะทีนี้เอ่ออีกอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งคือตอนที่อยู่อุเทนก็ได้ไปเอ่อออดิชั่นได้ไป try out ละครเวที มันมันดูไม่เกี่ยวอะไรกับเด็กช่างนะพี่
ไม่เกี่ยวใช่ก็ ก็ไม่มีใครเขาทำกันด้วย
อืม
อาจารย์ท่านหนึ่งชื่อท่านอาจารย์ปาจรีอยู่ๆชวนให้เราเนี่ยไปอ่านทำนองเสนาะและไปประกวด ในนามของอุเทนถวายไม่น่าเชื่อใช่ไหม
เท่า ไม่น่าเชื่อ
แล้วแล้วก็เราก็ทุกเย็นเนี่ยพอเลิกเรียนเนี่ยท่านก็จะมาสอนนู่นนี่อันนั้นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยน แรกๆทำให้เรา เริ่มมีทักษะการใช้เสียงภาษาไทยแล้วก็มีได้การแสดงออกอีกแบบหนึ่ง
อืม แล้วสิ่งนี้พอได้ไปเล่นละครเวทีมันมันโลกนี้มันน่าสนใจยังไงพี่
จริงๆไม่เคยนึกนะว่ามันน่าสนใจยังไงแต่รู้ว่า หลังจากนั้นเราก็ไม่ไปไหนเลยอ่ะแต่จำได้ว่าโมเมนต์ที่เห็นประกาศเนี่ยเห็นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับ
และดันไปเห็นประกาศเล็กๆ
อืม
รับสมัครนักแสดงเพื่อเล่นละคร เวทีเนี่ยมัทธปาทาหาเงินเข้าการกุศลสร้างหอสมุดวชิรยาน
ครับ
จำนวนมาก จำนวนมากโอ้จำนวนมาก ไปวะไปอยากไป เออทำไมก็ไม่รู้ไป
ซึ่งพี่เล่นละครเป็นมาก่อน
ไม่รู้เรื่องเลยแต่ทำไมเออเป็นบ้านะ
เออ
มันใจกล้าบ้าบิ่นได้ยังไงก็ไม่รู้ไปแล้วก็ ไม่ได้พยายามหาเหตุผลให้มันเองนะว่าเอ๊ะเห็นว่ามันเป็นอักษรหรือเปล่า
ครับ
ข้ามไปหน่อยเดียวจากอุเทนปีนรั้วไปเดินเดินไปก็ถึง
อืม ครับ อืม ครับ
หรือเปล่า
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าอะไรดลใจให้ไปอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ไป